Hi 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 วันนี้ก็กลับมาอยู่กันใน ROV ซีซั่นที่ 17 ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เราจะแนะนำกันอย่างบ้านๆเลยครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ระบบแรกครับก็ระบบความสัมพันธ์ครับ จะมีรูปสัญลักษณ์ต่างๆครับ แสดงว่ามาด้วยกันหรือเป็นเพื่อนกันอยู่ครับ ไม่ใช่ว่าจับมาเจอกัน เราเจอเป็นทีมอะไรอย่างนี้ครับ ระบบที่ 2 ครับนี่ครับระบบลิฟต์ครับ ให้เราเข้า fight ได้เร็วครับ เวลาเน็ตมีปัญหาอุ้ยกระตุก
Cut, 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 stab,
แล้วก็
stab.
แนะนำให้มา fight ก่อนครับช่วงต้นเกมครับ ชิงความได้เปรียบครับ รวมกันจะมีประโยชน์กว่าครับ ไม่ใช่ว่าไปเข้าเลนครับ มันเหมือนกับสนับสนุนให้ fight ครับ ใครได้ก่อนได้เปรียบครับ แนะนำให้เอาตัวที่มีซีซีกับลงมาครับ จะช่วยได้มาก เพราะว่าป้อม 5 นาทีแรกครับ ป้อมกลางกับป้อม offlane ครับจะไม่แตกครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ patch ใหม่ครับหวังว่าจะมีประโยชน์ครับ แนะนำเล็กๆสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ แล้วก็คนที่ยังไม่ชินครับ หวังว่าจะไปฝึกฝนกันวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม โอ้โหสวยมากเลย